สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็อยู่กับพี่จอย
ค่ะ
สวัสดีพี่จอยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พิกัดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่จอย
อ่า ก็คือ
จุดเด่นเลยอะไรนะ
จุดเด่นคือวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือว่าถ้ามาตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงสี
โรงสี BP ไลท์
BP Rice นะคะก็คือต้องบอกว่า
ค่ะ
พนักงานเยอะมาก
<laughs>
วันนี้เราชงกันแบบ ไม่พัก <laughs> นะคะ ได้ทานข้าวหรือยังคะ
ค่ะ อืมแวบไปทานเมื่อกี้ <laughs>
แบบไปทานมานิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งยอดขายดี
ค่ะ
อากาศดีมากด้วยนะคะ ตอนนี้ <laughs> แดดจ้านิดนึงนะคะ
ค่ะแดด <chuckles> นี่เริ่มหุบให้แล้ว <chuckles>
<laughs> นะคะ แล้วก็ฝนถามนิดนึงค่ะพี่จอย ก่อนที่จะติดต่อแฟรนไชส์ไปเนี่ย
ค่ะ
พี่จอยไปเจอข้อมูลวัดคาเฟ่มาจากไหนเอ่ย
อ่าเฟซบุ๊กก่อนค่ะก็เข้าไป search ดู
ค่ะ
แฟรนไชส์
ค่ะ
น้ำแล้วก็มันก็เด้งขึ้นมาไงก็ดูดูแล้วก็เข้าไปดูในยูทูบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เห็น ก็โอเคราคาอะไรงี้ก็
ก็ถือว่าราคาจับต้องได้แล้วก็เราไปติดตามทั้งใน
ใช่
Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
ยูทูบค่ะ
คือดูแล้วเอ้ย มันต้องแบรนด์นี้แหละ
ดูทุกคืนเลย <chuckles>
<laughs> ดูทุก ถ้างั้นก็เห็นฝนตลอดเลยเห็นตั้งแต่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ้วนมาเรื่อยๆนะคะ
<chuckles> เห็นตั้งแต่ผมยังไม่เป็นลอนเลย
<laughs> วันนี้ที่ที่สองค่ะทรงนี้นะคะ
<laughs>
แล้วก็ ฝนถามนิดนึงว่าจุดไหนที่นอกเหนือจากการไปดูแล้วราคาที่เราสามารถจับต้องได้โอเคเข้าถึงง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่คิดว่าเรามั่นใจว่าจะต้องเป็นวัดคาเฟ่
รสชาติค่ะ รสชาติที่ดูจากยูทูบก็คือว่า
ค่ะ
เห็นลูกค้าเขาก็ยืนยันว่ารสชาติดีอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ดูจากหน้าร้านเมื่อกี้ก็ลูกค้าก็ช่วยยืนยันอีก
ค่ะ <laughs> ใช่ๆเมื่อกี้ฝนถามหนึ่งมีคุณลุงมา
<chuckles> ใช่
หลายรอบเนาะ3รอบ
3รอบ
3รอบแล้วก็ลูกค้าที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มาทานเขาบอกยังไงบ้างคะว่ารสชาติเราเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าเข้มข้นดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด รสชาติถ้าเขาอยากได้หวานน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกอีกทีปรับ
ค่ะ แล้วก็เห็นพี่หน่อยใช่ไหมคะพี่หน่อยบอกว่าข้างในโรงสีบอกอร่อย <laughs> นะคะ
ค่ะใช่ คนหาออร์เดอร์ ใช่ข้างในบอกว่ารสชาติ <chuckles> โอเคเลย
ก็ถือว่าอย่างวันนี้เราก็ได้ออเดอร์เยอะด้วยนะคะก็ถือว่าทำให้เรามีกำลังใจขายแหละ
ค่ะ ใช
แล้วฝน่ว่าน่าจะขายดี
<chuckles>
สำหรับฝนตอนแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าขับรถมาคือ
อา <chuckles>
<laughs> กลุ่มลูกค้าพี่จอยคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ว่า เพราะมันไม่ได้ติดถนนใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเล็งเป้าหมายในโรงสี
ใช่ค่ะ โทษนะคะในโรงสีคนเยอะไหม
ค่ะ
คนงานประมาณกี่คน
คนงานเหรอคะประมาณ50ได้ 40-50
โห 50 40แล้วก็ชาวบ้านอีกเนาะ
ใช่
คุณลุงคุณป้าค่ะคือมาซื้อกันเยอะมากเลยนะคะยังไงก็ขอให้พี่จอยขายด
ใช่ ค่ะ โอี
นะคะเฮ้งๆปังๆเลยแล้วกัน <laughs> ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็ยังไงเดี๋ยวให้พี่จอยช่วยฝากร้านตัวเองหน่อยว่าถ้าลูกค้าจะมาที่ไหนค่ะ
อืม ค่ะก็ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนผ่านมาจะไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผ่านมาเส้นนี้ก็แวะได้นะคะที่ใกล้โรงสี
ค่ะ
BP ไลท์ค่ะอำเภอหนองแค
ค่ะหรือว่าสังเกตง่ายๆค่ะซุ้มสีชมพู <laughs> สไตล์คิตตี้น่ารักน่ารักนะคะก็มาแบบเด่นๆเลยตั้งสีชมพูสวยๆเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นนะคะมาตรฐานแน่นอนแม่ค้านะคะมีประสบการณ์ขายมาก่อนด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม <laughs>
นะคะมีประสบการณ์ขายมาก่อนรับรองค่ะมั่นใจได้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะและฝากแวะอุดหนุนด้วยสาขาของพี่จอยก็เป็นสาขาที่ 1794 ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่นะคะอย่าลืมเสี่ยงโชคไว้มั่งนะคะเผื่อได้ทุนคืนนะคะยัง้ไงก็ขอฝากติดตามคลิปของเราสองคนแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณพี่จอยค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ได ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ <chuckles>